ผัดเผ็ดกบพิเศษ ลงเลย ใส่ พริกปลาใส่ลงไป ใส่ลงไป ลงจาน ไม่ธรรมดา มันพิเศษ มามา เก็บคือลงฟ้าเรียนเทวดามากินน้ำ เสียบเสียบตัวลงฟ้าเลย เทวดามากินน้ำที่เราเข้าไป โอ้ เอาเริ่มมาหลอดมาไม่ออก น้ำซุปร้อนๆ สั่งอะไรเนี่ย ฮะ สั่งอะไร
ว้าว
ผัดเผ็ดงูเห่า โอ้โหแน่นอน
หมูกรอบครับผม
เอาไงนั่นไง <laughs> น้ำซุปหวาน
งูเห่าก็น่าลองนะ
อืม ข้าวหน้าข้าวหน้า
หนูบ้างหนู
อืม
หนู
หนูไม่มีหนูหนู
คือ
หนูนาฮากะ
ว่า น้ำซุปหวานเดียว
ปาก
ใส่พริกไทยหน่อยนึงก็หอมเลยนะ
ไม่อยากเอา ไข่ก็เลย
ไหน
ไม่ไงวาง
อ้าวมองไม่เห็น
พี่แดงเอาผัดหมูเห่าไหมผมซื้อไปให้
กินแล้วห้ามเห่านะบอก
แบบเป็นงูเห่า
พอพอ
detail นี้ผมไม่รู้เลย
เริ่มแรกเริ่ม
นะครับ
ที่จริงอ่ะไม่ใช่อย่างนั้นหรอก